อ่าโอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีสวัสดีกับคุณดูทุกคนทุกท่านกันนะจ๊ะ วันนี้ก็เราจะมาเล่นเกมแพนด้าจากค่าย พี จี นะจ๊ะคนจ๋าฮิปฮอปแพนด้าอะไรก็ไม่รู้นะจ๊ะเออ ดูท่าดิ โอ้โห เท่ละเกินลูกพี่ มา เออวันนี้ก็เราขอเปิดกระเบนเท่าไหร่ดีจ๊ะ วิขอเปิดกระเบนห้าคู่จงคู่ใจของเราแล้วกันนะจ๊ะคุณจ๋ามาสิหมุนไปก่อนจ้ามันจะเป็นยังไงดูท่าก่อน ดูท่าก่อนค่อยพูดจ้า โอ้โหท่าก็แบบ หาเรื่องไม้สามบาทคุณดู เออ เออ โอ้โห ดู ดูอา อามาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะลูกพี่ โอ้โหยโอ้โหย อ่ะ ไม่ได้อะไรเลยเหรอ เฮ้ย งง อ่า ตอนนี้ไม่สามบาท โอ้ย ยังไม่จบละ ไม่จบกับสามบาทแล้วนะจ๊ะคุณดูจ๋าโอ้ย ไม่หกบาท โอเค รู้เรื่อง รู้ลงรู้เรื่องนะจ๊ะคุณดูจ๋าเออ เอ้ย ไม่แปดบาท เพื่อนมาทีละสองร้อยอย่างนี้เหรอ เออโหยไม่สิบสี่บาทจ้ะคุณดูจ๋าเออ เออ มาเรื่อยๆเลย มาเรื่อยๆเลยนะจ๊ะคุณดูจ๋าโอ้โหย ดูท่าเต้นดิ โอ้โห โอ้โห เอาเรื่อง ไอ้ห้าสิบเก้าบาท โอ้โหไม่หกสิบเก้าบาทจ้ะคุณดูจ๋า เอ้ย ไม่เจ็ดบาท เฮ้ย เอาเรื่องจัด เอาลงเอาเรื่องจัดเลยนะคุณดูนะ โอ้โหย แต่วันนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิดจ๊ะ โอเคไม่เป็นไรมาขอไปกับ auto สามสิหมุนแล้วกันนะจ๊ะ ไปกับเอาตรง auto แล้วกันนะจ๊ะคุณดูจ๋าเออมันจะซัดเท่าไหร่กันเชียว อ่าตอนนี้มาเจ็ดบาทจากคุณดูจ๋า จังหวะนี้เริ่มมาแล้วนะเออไม่สิบบาท โอเคจ้าไม่สิบสามบาทจากคุณดูจ๋า โอ้โหเอาเรื่องจัด พี่แพนด้าของเราเอาเรื่องจัดเลยนะจ๊ะคุณดูจ๋า เกมนี้ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะคุณนะเพิ่งมาเล่นนะเนี่ย โอ้โหไม่สามบาท โอ้โหเกินไปด็อกเตอร์ โอ้ยท่าทางหาเรื่อง ท่าทางหาเรื่องนะจ๊ะคุณดูจ๋า โอ้โหก็เกินไปด็อกเตอร์ เออจังหวะนี้มาหนึ่งบาท โอ้โหอะไรจะมาน้อยขนาดนี้เนี่ยจ๊ะ เนี่ยจ๊ะ โอ้โหโอ้โหไม่แปดบาทจ้ะคุณดูจ๋า เออ ตอนนี้ไม่สิบบาท โอ้โห อ่ามายี่สิบเจ็ดบาทนะจ๊ะคุณดูจ๊ะ มายี่สิบเจ็ดบาทโอเค โอคงโอเคเลยนะจ๊ะ เอาละค่ะคนดู เอาละค่ะ เออจังหวะนี้ก็ จังหวะนี้ก็อะไรจะมาอะไรจะเกิดจ้าโอ้โหไม่สิบห้าบาทดูดิโอ้ย หาเรื่อง พี่แพนด้าของเราหาเรื่องนะจ๊ะคุณดูจ๊ะ โอ้ย โอ้โหย ดูท่าเมื่อกี้ดิโชว์ตุดซะด้วยสิ เดี๋ยวจะโดนละเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ย กลัวแล้วจ้ากลัวแล้วจ้าโอ้ยจังหวะนี้มาเจ็ดบาทจ้าคุณนะจ๊ะ เอาละค่ะจังหวะนี้ก็เริ่มแล้วอันนี้อันนี้คืออะไรวะ งงจัด อ่ามาหนึ่งบาท โอ้ยไม่แปดบาทจ้าคุณนะจ๊ะเอ้ย เอ้ยมาพายไปหนึ่งทีสิบวะ โอ้ย มันก็เหมือนฟรีปะ เออดูท่าเดี๋ยวโอ้โหหาเรื่อง เดี๋ยวโดนนะจ๊ะ พี่แพนด้าโอ้โหเงินรวมสี่สิบสี่บาทโอเค ก็ถือว่าได้อยู่นะคุณดูนะ ก็ถือว่าได้อยู่ เออ ไม่แล้วอะไรว่าชนะรางวัลสามอ๋อ มันก็เหมือนฟรีเกมนั่นแหละคุณดูจ๊ะ มันก็แบบ ได้ฟรีแค่สามหมุนนะ ต่างกันเท่านี้แหละ โอ้โหเจ้านี้มาสิบหกบาทโอ้ยมาสิบแปดบาทจ้ะคุณดูจ๋าเออมาสิบเก้าบาท โอ้ย โอ้โห คนดู อ่ะโอเคไม่เป็นไรมาขอไปกับเอาตรง auto แล้วกันนะจ๊ะ เอาตรง auto แล้วกันนะจ๊ะคุณดูจ๋า อือหือ โอเคเจ้านี้มาสิบบาท อ่า อ่าไม่สิบเอ็ดบาทจ้ะคุณดูจ๋า โอ้ยไม่เท่าไรยี่สิบสี่บาท โอคงโอเคเลยนะจ๊ะ โอคงโอเคเลยนะจ๊ะคุณดูจ๋า โอ้ยก็เกินไปด็อกเตอร์ เกินไปด็อกเตอร์คนดู คนดูจำวันนี้ไม่เท่าไรยี่สิบเอ้ยสิบสามบาท เอ้ยแล้วก็พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะจ๊ะ เออไม่สามสิบสี่บาทจ้า โอ้ย โอ้ยไม่ห้าสิบห้าบาทจากคุณดูจ้า โอ้โหย เอาละค่ะคุณดู คุณดูตอนนี้ก็เป็นไง เป็นไงเป็นงงเป็นไงแล้วกันนะจ๊ะไม่เงาะ เออไม่เจ็ดสิบสี่บาทโอ้โหโอ้โห ดูพี่แพนด้าดิโอ้ยหาเรื่อง หาเรื่องนะเดี๋ยวโดนนะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยคุณดูตอนนี้จะเป็นยังงงยังไงเอ่ย จะเป็นยังงงยังไงเอ่ยโอ้โหโชว์ตุดอีกแล้ว อือหือ เดี๋ยว กวนตีนบอ เฮ้ แล้วก็บ้าบอ โอ้ยไม่หนึ่งร้อยสามบาทอารมณ์ดีนะวันนี้วันนี้อารมณ์ดีนะเพราะว่ามันได้อย่าดูดิพี่แพนด้าของเราเรื่อง แต่ก่อนเล่นแล้วนะคุณนะมันไม่ค่อยได้ก็เลยไม่ค่อยเล่นละแต่ว่าช่วงนี้แบบ เห็นเขาบอกว่ามาอยู่นะก็เลยมาลงดู ก็พอได้อยู่นะจ๊ะคุณจ๋ามันไม่ได้แย่ แล้วก็ไม่เคยลองต้องลองนะจ๊ะคุณจ๋า มันต้องลองดูถึงจะรู้ว่ามันจะดีหรือไม่ดีอะ จบเนาะ จบนะจ๊ะ ไม่จบก็ต้องจบแหละ อ่าตอนนี้จะเป็นยังไงเอ่ย จะเป็นยังงงยังไงเอ่ยลูกพี่ โอ้โหไม่หกบาทจากคุณจ๊ะ โอ้ย โธ่เนาะ เอาละค่ะคนดู เอาละค่ะจังหวะนี้จะเป็นยังงงยังไงเอ่ย เอ่ยแล้วเนาะ เออจังหวะนี้ไม่สามบาท โอเคโอเคไม่ยี่สิบหกบาทจากคุณจ๊ะ โอ้ยไม่ยี่สิบเก้าบาท อ่าฮะ เอาเรื่องนะจ๊ะ เอาลงเอาเรื่องนะจ๊ะคุณนุจ๊ะเออไม่เป็นไรมาขอไปกับซิมหมุนแล้วกันนะจ๊ะ ไปกับซิมมงซิมหมุนแล้วกันนะจ๊ะคุณนุจ๊ะ โอ้ยเกินไปด็อกเตอร์ เกินไปด็อกเตอร์คนดู มันอะไรขนาดนี้ขนาดนู้นเอ้ย โอ้ยเดี๋ยวไม่มาเลยนะจ๊ะคุณนุจ๊ะ ไม่ตรงยังไม่แตกเลยนะจ๊ะ โอ้ยจังหวะนี้จะไปยังไงยังไงเอ่ยคนดู อุ้ยหมดแล้วเหรอเร็วจัด อ่ะขอต่อยที่ซิหมุนก่อนใจเย็นลูกพี่ เอาเรื่องจัด ว่าไงจ๊ะสาว ว่าไงจ๊ะสาวโอ้โห ไอ้เพื่อนเราก็แบบ ตึงจัด ถ้าไม่พอใจวันนี้ก็มีมวยสยดไหมจ๊ะ เฮ้เฮ้ เฮ้ยหมดอีกแล้วทำไมมันเร็วขนาดนี้วะ ยังไม่ทันได้เห็นเลยนะจ๊ะ ดู ดูมัน ดูท่าดิโอ้โหเหมือนแบบ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ ไม่กล้าสิอ่ะไม่เป็นไรจ้ะคุณจ๊ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย